Honda Jazz 1.5S CVT ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ขึ้นชื่อเรื่องห้องผู้โดยสารที่มีความกว้างขวางสะดวกสบาย สมรรถนะแรงเร้าใจ สนุกทุกการขับขี่ พร้อมพาคุณไปในทุกเส้นทาง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคุมง่ายเพียงปลายนิ้ว ให้ชีวิตคุณง่ายกว่าที่เคย Honda Jazz 1.5S CVT คันนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 117 แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ ระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer พร้อมสัญญาณกันขโมย มาตรวัดเรืองแสงสีส้ม ปุ่ม Econ ซึ่งจะช่วยให้เครื่องยนต์มีการประหยัดน้ำมันมากกว่าปกติ กระจกหน้าต่างปรับไฟฟ้า ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายผ่านบลูทูธ เบาะหนังแท้สีดำด้ายแดงจากศูนย์ฮอนด้า เบาะนั่งด้านหลังพับแยกได้ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ กล้องมองหลังขณะถอยจอด รองรับพลังงานทางเลือก E85 และที่สำคัญรถคันนี้เลขไมล์เพียง 18,000 เท่านั้นค่ะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิสอย่างต่อเนื่อง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ